สวัสดีค่ะ ฟ้าใสณภัทชาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทราบกันนะคะ ว่าคู่ของคุณ ความรักของคุณเป็นแบบไหน คู่ของคุณจะเป็นคู่บุญ คู่สร้างคู่สม คู่บุพเพสันนิวาส คู่อุปถัมภ์ คู่มิตร คู่กรรม คู่ศัตรูนะคะ คู่ของคุณเป็นแบบไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราจะได้ทราบกัน จะทำอย่างไรให้คุณมีความสุขในการใช้ชีวิตคู่ จะสร้างเหตุอย่างไรให้ได้เจอคู่ที่ดี เดี๋ยวเราจะมารู้กันค่ะ ในเรื่องของความรัก คนเราทุกคนเกิดมาล้วนได้เคยสัมผัสกับความรัก ไม่ว่าจะเป็นความรักจากพ่อ แม่ พี่ น้อง ญาติ เพื่อน คนรัก ไม่ว่าจะเป็นรักรูปแบบไหน ความรักก็ทำให้คนเรารู้สึกดี รู้สึกอบอุ่นใจ ในมุมมองของคนที่มองความรักแบบสวยงาม ความรักย่อมเป็นสิ่งที่ดี แต่บางครั้ง ความรักก็ทำให้คนเราเกิดทุกข์ได้ โดยเฉพาะความรักแบบหญิงชาย รักแบบคู่รัก หากรักไม่เป็น ย่อมเกิดทุกข์ได้ เป็นที่น่าสงสัย เพราะเหตุใด บางคน บางคู่ จึงสมหวังในรัก บางคู่จึงผิดหวังในเรื่องของความรัก บางคู่เห็นหน้ากันเพียงครั้งเดียว ก็หลงรักกันแล้ว บางคู่รู้จักกัน ศึกษานิสัยใจคอกันพอสมควร จึงเกิดความรัก บางคู่ได้เกื้อหนุนจุนเจือกัน นานไปจึงเกิดความรัก บางคู่สนิทสนมกัน เป็นเพื่อนเล่นกันตั้งแต่เด็ก จึงค่อยแปลเปลี่ยนเป็นความรัก เมื่อโตขึ้นเป็นหนุ่มสาว บางคู่กลับสมหวังในความรัก ขณะเดียวกัน บางคู่กลับผิดหวังในความรัก บางคนได้แต่หลงรักเขาข้างเดียว แต่เขาไม่เคยมีใจรักตอบ บางคนเขามาชอบ พยายามทอดสะพานให้เรา แต่เรากลับไม่สนใจ ขณะที่บางคนกลับมีชีวิตที่เงียบเหงา ไม่เคยมีลมรักพัดผ่านมาให้ชื่นใจเลย แม้แต่เพียงครั้งเดียว ดูไปแล้ว ความรักของหญิงชายช่างวุ่นวายนัก จนสงสัยว่ามีเหตุอะไรที่ทำให้หญิงชายมารักกัน เหตุแห่งการได้มาอยู่ร่วมกัน ดังที่พระพุทธองค์ได้แสดงเหตุ ที่หญิงชายได้รักและได้เป็นสามีภรรยากัน มีสองปัจจัย หนึ่ง การได้เคยอยู่ร่วมกันในกาลก่อน สอง การได้เกื้อหนุนกันในชาติปัจจุบัน เนื่องจากในสังสารวัฏยาวไกล จนหาจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดไม่ได้ หญิงชายแต่ละคนจึงมีเนื้อคู่มากมาย เพราะต่างคนก็เกิดมาหลายภพหลายชาติ แต่ละชาติที่เกิดมาก็อาจจะเจอเนื้อคู่พร้อมกันหลายๆคน หรืออาจจะไม่เจอเนื้อคู่สักคนเลยก็เป็นได้ แล้วแต่เหตุปัจจัยที่ได้สร้างกรรมมา ในกรณีที่ไม่เจอเนื้อคู่ของตัวเองเลย หญิงชายนั้นก็สามารถมีคู่ได้กับบุคคลใกล้ชิด ที่คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนกันในชาติปัจจุบัน ซึ่งเมื่อได้เป็นคู่ในชาติปัจจุบันแล้ว หญิงชายนั้นก็จะได้เป็นเนื้อคู่กันต่อไป การที่คนเราได้มาพบมาเจอกัน ได้รู้สึกดีๆต่อกัน ได้รักกัน เหตุเกิดจากบุญเก่าที่ส่งผลให้คุณได้พบเจอกัน นับตั้งแต่วินาทีแรกที่เจอหน้ากัน ถึงแม้วิบากเก่าอาจจะยังส่งผลไม่หมด มีแรงหนุนให้คุณทั้งคู่อยากจะคบหากัน มีเหตุการณ์ดีๆ ปัจจัยดีๆประกอบให้คุณทั้งคู่รู้สึกพออกพอใจซึ่งกันและกัน แต่นั่นก็ไม่ได้ประกันชัดเจนว่าความรักของคุณทั้งคู่จะยืนยาว คุณจึงควรสร้างเหตุที่ดีต่อกันในปัจจุบัน หมั่นคอยดูแลกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ก็จะทำให้ความรักของคุณยืนยาวได้ เนื้อคู่ เนื้อคู่หมายถึงคนที่เกิดมาเป็นสามีภรรยากันในชาติปัจจุบัน และจะต้องพึงพอใจกันในกามราคะ ถึงจะอยู่ร่วมกันได้ อาจจะเป็นชายหญิงที่เคยอยู่ร่วมกันมาก่อนในหลายภพหลายชาติ หรืออาจจะเป็นชายกับชาย เป็นหญิงกับหญิง หรือจะเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในบุพเพสันนิวาสก็ได้ ซึ่งก็เป็นไปได้ทั้งพ่อแม่ พี่น้อง ครูกับศิษย์ เจ้านายกับลูกน้อง เพื่อนที่มีลำดับจำนวนมากมายมหาศาลในหลายภพหลายชาติที่ผ่านมา ในทางพุทธศาสนามีธรรมะสี่ประการสำหรับผู้ที่จะมีชีวิตคู่ร่วมกันอย่างมีความสุข คือ หนึ่ง มีศรัทธาเสมอกัน เชื่อในสิ่งเดียวกัน ไม่ขัดกัน เชื่อในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่งมงาย และต่างปรับความเชื่อของแต่ละคนเข้าหากันได้ สอง มีศีลเสมอกัน พื้นฐานการอบรมต้องเหมาะสมและสอดคล้องกัน คือต้องรู้จักดี รู้จักชั่ว รู้จักบุญกับบาปเสมอกัน ตักเตือนกันแล้ว เชื่อฟังกัน สาม มีการเสียสละเสมอกัน มีความพร้อมที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น โดยไม่ขัดแย้งกัน ต่างรู้คุณธรรมของการเสียสละ และมีใจกว้างเหมือนเหมือนกัน สี่ มีปัญญาเสมอกัน รู้เหตุ รู้ผล รู้จริง พูดคุยกันรู้เรื่อง ไม่ทะเลาะโต้เถียงกัน สามีภรรยาคู่ใด มีธรรมะสี่ประการนี้อยู่พร้อมในชาติปัจจุบัน เกิดชาติหน้า บุญกุศลจะส่งให้เป็นคู่กันอีก มีชีวิตที่เป็นสุขร่วมกันอย่างแน่นอน คู่บุญมีความเชื่อว่าเป็นคู่ที่เคยทำบุญร่วมกันมา เคยให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เคยเอื้ออาทรต่อกันในชาติปางก่อน ดังนั้นในชาติปัจจุบันจึงได้มาพบเจอกัน ลักษณะของคู่บุญ ทั้งสอง มีศรัทธา ศีล จาคะ ปัญญาเสมอกัน เจอหน้ากันครั้งแรก ก็รู้สึกดี รู้สึกอบอุ่นใจ เมื่อใกล้ชิดกัน สุดท้ายจึงได้แต่งงานกัน เมื่อใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ทั้งสอง มีความชอบ มีความพึงพอใจในเรื่องต่างๆ คล้ายๆกัน ไม่ทะเลาะทุบตีกัน ถึงจะมีปากเสียงกันบ้าง หนักนิด เบาหน่อย ก็จะอภัยให้กัน อยู่ด้วยกันด้วยความรัก ความเอื้ออาทร ความห่วงใย ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ไม่นอกใจ ไม่นอกกาย ทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย ชักชวนกันทำดี สร้างบุญสร้างกุศล ให้กับตนเอง ให้กับครอบครัว และสังคมรอบข้าง คอยดูแลซึ่งกันและกัน ในยามทุกข์ยาก เจ็บป่วย คอยให้ความช่วยเหลือกัน ในช่วงเวลาที่เดือดร้อน ทั้งคู่จะอยู่กันด้วยความรัก จนถึงลมหายใจสุดท้าย เมื่อจากกันไปแล้ว ก็จะเรียกว่า หมดบุญต่อกัน คู่สร้างคู่สม คู่สร้างคู่สมจะทำบุญสร้างกุศลร่วมกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน บุญกุศลจะนำพามาให้เจอกัน ได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน เมื่อชาติปัจจุบันได้ครองคู่กัน ก็จะมีความสุข ความเจริญ และดูเหมาะสมกันอย่างยิ่ง สัญญาณเตือนของคู่สร้างคู่สม เมื่ออยู่ด้วยกันแล้ว มีความเย็นใจ รู้สึกอบอุ่นใจ นิสัยหลายอย่างเหมือนกัน ทำให้มีความสุข ถึงแม้จะมีความคิดเห็นที่ต่างกัน ต่างฝ่ายก็จะยอมรับฟังกัน ด้วยเหตุ ด้วยผล และพร้อมจะอภัยให้กันเสมอ คู่แบบนี้จะมีศีลธรรมเสมอกัน ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน มีแต่จะคอยช่วยเหลือ คอยส่งเสริม สนับสนุน ร่วมกันทำบุญอย่างสม่ำเสมอ คู่สร้างคู่สมแบบนี้จะมีความรักเป็นตัวนำ ไม่ใช่มีความใคร่ จึงเป็นคู่ที่เหมาะสมในการครองคู่กัน คู่แบบบุพเพสันนิวาส คู่แบบบุพเพสันนิวาส คือการที่เคยได้อยู่ร่วมกันในอดีตชาติ บุญกุศลที่ร่วมทำกันมา จึงส่งผลให้ได้เป็นคู่ครองกันในชาติปัจจุบัน บางท่านอาจจะเคยสงสัยว่า คู่แบบบุพเพสันนิวาสนั้น จะเป็นเพียงคู่สามีภรรยาเท่านั้น แท้จริงแล้ว คู่แบบบุพเพสันนิวาส หมายถึงการที่เคยได้อยู่ร่วมกันในฐานะอื่นก็ได้ เช่น พ่อกับลูก แม่กับลูก พี่กับน้อง ครูกับศิษย์ เพื่อน เจ้านายกับลูกน้อง เป็นต้น การที่คนเรามีบุพเพสันนิวาสได้มาอยู่ร่วมกันนี้ เหตุเพราะเคยสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันมา ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ส่วนใหญ่มักจะมีความคิดเห็นที่สอดคล้องกัน ทำให้อยู่ร่วมกันด้วยความเข้าอกเข้าใจกัน คู่แบบนี้จะมีเหตุให้มาพบมาเจอกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มักจะมีเหตุบังเอิญเกิดขึ้น แบบพรหมลิขิต และเกิดพลังความรัก แบบรักแรกพบ ยิ่งนานวันก็ยิ่งเพิ่มพูนความรัก ความเสน่หาที่มีต่อกันมากขึ้น คู่อุปถัมภ์ คู่แบบนี้เกิดจากการสร้างกุศลที่เคยเกื้อหนุนกันมาก่อนในอดีตชาติ อธิษฐานมาเจอกัน บุญกุศลนำพาให้มาเจอกันในชาติปัจจุบัน ก็จะเป็นคู่ที่คอยช่วยเหลือกัน คอยส่งเสริมกัน พึ่งพาอาศัยกันได้ คู่แบบนี้ บางคู่มาจากครอบครัวที่ลำบากเหมือนกัน หรือบางคู่ บางคนก็อาจจะสบาย บางคนก็อาจจะลำบาก ไม่ว่าอะไรก็ตาม เมื่อมาอยู่ร่วมกัน ทั้งคู่ก็จะช่วยส่งเสริมชีวิตของกันและกัน ให้ดีขึ้น ให้เจริญขึ้น คู่อุปถัมภ์แบบนี้อาจไม่ใช่คู่สามีภรรยาเสมอไป อาจจะเป็นในฐานะอื่น เช่น เราเห็นเขาลำบาก เห็นเขาเดือดร้อน เห็นเขาทุกข์ เราก็มีใจอยากจะช่วยเหลือเขา อุปถัมภ์เขาอยู่เสมอ เช่นนี้ก็สามารถเป็นคู่อุปถัมภ์ได้ คู่อุปถัมภ์มักจะชอบช่วยเหลือกัน ให้กำลังใจกัน และมักจะมีความรักให้กัน ดุจพี่น้อง หรือญาติสนิท คู่มิตร เกิดจากการเป็นเพื่อนกันมา และมีวิถีชีวิตที่คล้ายกัน คอยช่วยเหลือกัน ให้คำปรึกษากัน พึ่งพาอาศัยกันได้ เมื่อยามอีกฝ่ายมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ คู่รักแบบมิตร มักจะไม่ค่อยมีความเสน่หาต่อกันมากนัก มักจะเป็นคู่ที่ไม่ค่อยหวานต่อกันสักเท่าไหร่ แต่จะเป็นคู่ที่คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ ทั้งยามสุขและยามทุกข์ ก็จะคอยเป็นกำลังใจให้กัน คอยตักเตือนกัน เมื่ออีกฝ่ายกระทำผิด อาจจะมีทะเลาะกันบ้าง มีปากเสียงกันบ้าง แต่สุดท้ายก็จะอภัยให้กันเสมอ คู่รักแบบนี้มักจะเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน ให้อิสระแก่กัน ให้อิสระกับอีกฝ่าย ได้ทำในสิ่งที่ชอบ และอีกฝ่ายก็จะคอยช่วยเหลือ คอยสนับสนุนด้วยความเต็มใจ คู่กรรม คือคู่ที่มีทั้งสุขและทุกข์ เหตุเกิดจากได้เคยสร้างบุญสร้างกรรมมาร่วมกันในอดีตชาติ เมื่อชาติปัจจุบันได้มาใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ชีวิตก็มักจะพบกับอุปสรรคปัญหามากมาย ในการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันของคู่กรรม ชีวิตมักจะไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ เมื่อเกิดเป็นมนุษย์ กรรมเก่าจะวางผังชีวิตของเราไว้เลยว่า เราจะมีคู่ประมาณไหน ตามบุญกรรมที่เราได้ทำมา จะได้คู่ดีหรือไม่ดี ก็เกิดจากกรรมที่เคยทำดี หรือร้ายไว้กับใครเพียงใด คู่กรรม เหตุจึงเกิดจากทั้งสอง ร่วมสร้างกรรมต่อกันมาในอดีตชาติ หรือต่างคนต่างสร้างกรรมประเภทเดียวกัน เช่น ชอบหลอกลวงคนอื่น ชอบให้ความหวังผู้อื่น ทำผิดศีลข้อสาม เคยทำร้ายจิตใจคนรัก ขัดขวางความรักของคนอื่น ไม่ให้สมหวัง กรรมจะจัดสรรดึงดูดคนประเภทเดียวกัน ให้มามีส่วนเกี่ยวข้อง พัวพันกัน ไม่ว่าจะในฐานะอะไรก็ตาม เช่น อาจจะเกิดมาเป็นพ่อ แม่ ลูก พี่ น้อง ญาติ เพื่อน คนรัก คนรู้จัก ซึ่งแต่ละชาติที่เกิดมาก็ไม่เหมือนกัน หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัย ที่เคยได้สร้างกรรมต่อกันไว้ในชาตินั้นๆ หากอดีตคุณเคยทำร้ายจิตใจคนรัก เคยทำให้คนรักเจ็บช้ำน้ำใจ แรงดึงดูดของกรรมเก่าก็จะนำให้คุณไปรู้สึกชอบคนเจ้าชู้ ทั้งๆที่ก็รู้อยู่แก่ใจว่าเขาเจ้าชู้ จนสุดท้ายก็ตกหลุมรักคนเจ้าชู้ แม้ตอนที่รักกันแล้ว เขาก็ยังคงทำตัวเจ้าชู้อยู่เหมือนเดิม แต่เราก็เลิกรักเขาไม่ได้ เพราะกรรมเก่าให้ผลบีบคั้น ให้เรายังรักเขาต่อไป เพื่อที่จะได้รับความทุกข์ ความทรมาน แม้สุดท้ายเขาจะทิ้งเราไปแบบไม่ใยดี หากกรรมเก่ายังไม่หมด กรรมก็จะแสดงผลให้เราเลิกรักเขาไม่ได้ เพราะแรงดึงดูดจากบาปที่เคยทำไว้ยังไม่หมดสิ้น จึงต้องอยู่ในสภาพแบบนี้ไปเรื่อยๆ ต้องทนรับสภาพความเสียใจอีกต่อไป จนกว่าจะใช้หนี้กรรมเก่าหมด ในกรณีที่คุณยังใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคู่กรรม อยากจะเปลี่ยนสถานะจากคู่กรรมเป็นคู่อุปถัมภ์หรือคู่มิตร เมื่อคุณยอมรับผลกรรมที่เคยได้ทำมา รู้ซึ้งถึงความเจ็บปวด ความทรมาน ว่าผลกรรมที่คุณเคยทำมากับผู้อื่น เป็นเช่นไร จากนั้นคุณควรหมั่นทำบุญ อุทิศบุญให้เขาอย่างสม่ำเสมอ จนกว่าใจของคุณจะสบายขึ้น สิ่งสำคัญคือเมื่อคุณกำลังทุกข์จากการได้รับผลของกรรมอยู่ คุณอย่ามัวแต่พร่ำบ่นว่าชีวิตของคุณมีแต่เรื่องทุกข์ เมื่อไหร่จะหายทุกข์เสียที คุณควรคิดว่าเรากำลังใช้หนี้กรรมให้เขาอยู่ ถ้าหมดกรรมแล้ว หรือเราตั้งใจขอโทษเขา แล้วเขายกโทษให้เรา ส่วนเราก็อโหสิกรรมให้เขาจากใจจริง เช่นเดียวกัน ผลลัพธ์ก็คือ ใจเราจะเป็นอิสระ ดังนั้นการชดใช้หนี้กรรมจึงเป็นเรื่องที่ดี ที่จะทำให้ใจเราสบายขึ้น ทำให้ใจเราเป็นอิสระ สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของความรัก เรื่องชีวิตคู่ อยากให้คุณคิดทบทวนตัวเองดูใหม่ ไม่ว่าคุณจะเจอความรักแบบไหน จะเจอคู่แบบไหน เขาจะดี หรือจะร้ายกับคุณแค่ไหนก็ตาม หากคุณทำดีกับเขาด้วยใจบริสุทธิ์ บุญใหม่ที่เราทำก็จะเชื่อมให้เขากลายเป็นคู่อุปถัมภ์ กลายเป็นคู่กัลยาณมิตรต่อกันได้ หากคุณทำดีกับเขาทุกอย่างแล้ว แต่เขาก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง เมื่อถึงเวลาอันสมควร บุญกรรมก็จะจัดสรรให้เราได้แยกทางจากเขา เพื่อที่เราจะได้พบคนใหม่ที่ดีกว่า คนที่คู่ควรกับเรามากกว่า คู่ศัตรู คู่รักแบบศัตรูจะมีกำลังดึงดูดมาก มักจะรักกันมาก เหตุเกิดจากการสร้างกรรมร่วมกันมาในอดีตชาติ เช่น เคยทำร้ายกันมา เคยผูกใจเจ็บ เคยอาฆาตพยาบาทกันมา หรือเคยสาปแช่งกันไว้ คู่ครองประเภทนี้ ไม่จำเป็นต้องเกิดมาเป็นศัตรูกันอย่างเปิดเผย บางทีด้วยบุญซ้ำบาปซ้อน อาจจะเกิดมาเป็นคู่รักกัน บางทีก็เกิดมาเป็นแม่ ลูก พี่ น้อง ญาติ เพื่อน บางทีก็เป็นคนรู้จักกันในฐานะต่างๆ แต่ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะอะไรก็ตาม คู่ครองประเภทนี้ แรกๆอาจจะมีความเป็นมิตรต่อกัน หรืออาจจะรักกันมาก แต่ในที่สุด บาปที่เคยผูกพันกันมา จะเป็นกรรมบันดาลให้ทั้งคู่ มีเรื่องขัดแย้งกัน มีความแค้นต่อกัน ต่างฝ่าย ต่างก็ไม่ยอมอ่อนข้อให้กัน เป็นเหตุทำให้เกิดการทะเลาะทุบตีกัน ทำร้ายร่างกายและจิตใจซึ่งกันและกัน รักแรง โกรธแรง อาฆาตแรง คู่ครองแบบนี้สามารถเปลี่ยนจากคู่ศัตรู เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันต่อไปได้ ทำอย่างไรถึงจะได้คู่ที่ดี ได้คนรักที่ดี ถ้าอยากได้คนรักที่ดี คุณก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเอง หลายๆด้าน หลายๆมุม อย่างน้อยก็ให้เรามีความคู่ควรกับคนดีๆ ที่เราใฝ่หาเสียก่อน ไม่ใช่เพียงแต่งตัวให้สวยงาม หรือพูดจาไพเราะเท่านั้น แต่เราควรสร้างเหตุปัจจัยอื่นๆ ให้พร้อม เช่น คิดดี พูดดี ทำดี มีเมตตาต่อตัวเองและผู้อื่น คอยช่วยเหลือผู้อื่นยามที่เขาเดือดร้อน ตามกำลังของเราเท่าที่เราจะช่วยได้ อ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่ รู้กาลเทศะ ไม่พูดจาทำร้ายจิตใจผู้อื่น ให้เกียรติผู้อื่น รวมไปถึงรักตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง เมื่อเราสร้างเหตุที่ดีพร้อม พลังของความดีงาม พลังของบุญกุศล ก็จะดึงดูด คนที่มีธาตุนิสัยเดียวกันกับเรา เข้ามาหาเรา ทำให้เราได้เจอคนรักที่ดี มีคู่ครองที่ดี มีความคิด ความอ่าน ไปในทิศทางเดียวกัน ช่วยส่งเสริมชีวิตคู่ของเราให้มีความสุข ทำอย่างไรถึงจะเรียกว่าทำตัวได้เหมาะสมในการใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน สามีภรรยาอยู่ร่วมกัน มีความซื่อสัตย์ต่อกัน ไม่คิดนอกใจกัน มีความข่มใจและอดทน ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน มีความเสียสละ ทั้งสิ่งของภายนอก และสิ่งเศร้าหมองภายในออกจากจิตใจ เคารพต่อสิทธิของกันและกัน รักใคร่ นับถือกันฉันพี่น้อง ก็ชื่อได้ว่า ประพฤติธรรมสมควรแก่หน้าที่ของตนแล้ว สรุปแล้วในเรื่องของการมีชีวิตคู่ การมีความรัก ความรักใช่จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขเสมอไป แท้จริงแล้ว รักนั้นเป็นเหตุแห่งทุกข์ รักเป็นที่มาของความผิดหวัง เมื่อไม่ได้บุคคลอันเป็นที่รักมาครอง รักเป็นที่มาของความคล่ำครวญ เมื่อพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รัก รักเป็นที่มาของความอึดอัด เมื่อได้อยู่ร่วมกับคนที่เข้ากับเราไม่ได้เต็มร้อย พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าคนเรามีรักร้อยก็นับว่าทุกข์ร้อย มีรักสิบก็นับว่าทุกข์สิบ มีรักหนึ่งก็นับว่าทุกข์หนึ่ง หากไม่มีรักเลย ก็แปลว่าไม่ต้องทุกข์เพราะรักเลย เช่นกัน ความรักเป็นรูปแบบหนึ่งของความทุกข์เท่านั้น ต่อให้รักกันยืนยาวจนแก่เฒ่า วันหนึ่งก็ต้องทุกข์ใหญ่หลวง เพราะความพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รักอยู่ดี อยู่ในสังสารวัฏท่องเที่ยวตายเกิด แม้มีสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวที่สังสารวัฏหวังฝากไว้ให้อบอุ่นใจ คือความรัก ความมั่นคงของเนื้อคู่ที่จะติดตามกันไปทุกภพทุกชาติ เอาเข้าจริงก็คือความไม่แน่นอนอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งจะแปรเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ไปตามเหตุปัจจัยที่ได้สร้างกรรมมา ภพชาติ ความสัมพันธ์ และสายใยความผูกพันต่างๆนั้น ลึกลับ ซับซ้อน เกินหยั่งถึง ทางที่ดี เราทุกคนควรทำใจไว้แต่แรก ว่าเราล้วนเป็นนักเดินทางผู้โดดเดี่ยว จะได้มีความอุ่นใจ ความสบายใจ ระยะยาว เมื่อใจของเรามีธรรม ธรรมนั้นก็จะทำให้ใจของเราเป็นอิสระจากความทุกข์ ดังนั้นไม่ว่าเราจะพบหรือจากกัน ก็ไม่ได้ส่งผลใดๆ เพราะใจของเราอยู่เหนือกรรมทั้งปวงแล้ว เราควรใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ โดยรู้คุณค่า พัฒนาความคิด พัฒนาจิตใจให้สูงขึ้นเรื่อยๆ จนถึงที่สุดของความพ้นทุกข์ คือพระนิพพาน ค่ะ ก็ได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าคู่ครองมีแบบไหนกันบ้าง สำหรับบางคู่ก็อาจจะเป็นได้ทั้งคู่อุปถัมภ์คู่มิตร คู่กรรม สุดแล้วแต่บุญกรรมที่ทำร่วมกันมาค่ะ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ขอให้ทุกคนได้เจอกับความรักที่ดี ความรักที่มีแต่ความอบอุ่น มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางโลกและทางธรรมตลอดไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตาม พบกับคลิปใหม่ๆจากเราได้ ฟ้าใสณภัทชา ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ